วันนี้มนก็จะพาเพื่อนๆมาทำปลาทูปิ้งนะคะ มาดูส่วนผสมของเรากันเลยนะคะ วันนี้มนใช้ปลาทูสดนะคะ หอมแดง ตะไคร้ พริก กระเทียม ใบมะกรูด ผักชี ต้นหอมนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก็จะใส่หอมหัวแดง ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ กระเทียม จากนั้นผมก็จะเอาปลาทูสดใส่ลงไปนะคะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่พริก ก็จะใส่กระเทียมโรยหน้านะคะ ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ใบหอม แล้วก็ผักชีนะคะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมนก็จะเอาเข้าเตาอบกันเลยนะคะ ปลาทูสดทรงเครื่องของมนมาย่างในเตาอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาคอยดูกันตอนที่มนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาทูสดปิ้งทรงเครื่องของมนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ